เพราะว่าที่นี่เป็นตลาดนัดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในเสียมราฐนะครับผมก็เลยต้องขอเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่ซะหน่อยมาที่นี่เนี่ยก็อารมณ์คล้ายๆกับไปเดินที่ข้าวสารบ้านเรานะครับเพราะว่าก็มีทั้งของฝากของกินและก็ยังอยู่ใกล้ๆกับผับสตรีทสถานที่ที่จะจัดงานเขาดาวปีใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะฮะ
Oh, it's Christmas time. I feel sad I can't help it.